ตอนที่ 3473 ชุดแต่งงาน ข้ารับคำสั่งนายท่านให้นำชุดแต่งงานมาส่งให้ภูตหมอ ฮุยหลางยิ้มตายีพลางกล่าว ภูตหมอตื่นหรือยัง ตอนนี้คงไม่ได้นอนหลับอยู่กระมัง ตู้ฝานมองท้องฟ้าเจ้ามาเช้าไปหน่อย นายหญิงยังนอนหลับอยู่จริงๆ พูดแล้วเขาก็เดินเข้าไปข้างใน พร้อมอีกฝ่ายพลางเอ่ยว่า ไปถึงข้างในแล้วก็บอกเหลิงซวงหน่อย ให้เหลิงซวงดูว่านายหญิงตื่นแล้วหรือยัง ฟังแล้วฮุยหลางก็โบกมือไม่รีบไม่รีบนายท่านข้าให้มาส่งของแล้วอยู่ต่อที่นี่ข้าไม่รีบร้อนกลับไปรอภูตหมอตื่นแล้วค่อยมอบให้นางก็ได้ เห็นดังนั้นแล้วตู้ฝานเอ่ยขึ้นว่า เช่นนั้นก็ได้เจ้าคุ้นเคยกับจวนนี้จะไปพักผ่อนเองเถอะข้ายังมีงานต้องทำอยู่ข้างหน้าอยู่เป็นเพื่อนเจ้าไม่ได้ ได้เจ้าไปทำงานเถอะฮุยหลางกล่าวไม่ต้องการให้เขาอยู่เป็นเพื่อนเช่นกัน จากนั้นเดินเข้าไปข้างในด้วยตนเองลานด้านหลังภายในจวน เฟิงซานหยวนกินอาหารเช้าอยู่ข้างในกับซู่ซีเมื่อคิดถึงบุตรชายคนเล็กของตนเองเขาอดถอนหายใจออกมาเสียงหนึ่งไม่ได้ครั้งนี้เจ้าเด็กเฟิงจิวแต่งงานเขากลับมาไม่ได้เสียอย่างนั้น จนถึงตอนนี้ข้าไม่ได้พบเขาหลายปีแล้วไม่รู้เหมือนกันว่า เขาเติบใหญ่ขนาดไหนแล้ว พูดขึ้นมาแล้ว เขาคิดถึงบุตรชายคนเล็กของตนอยู่บ้าง เพียงแต่ตอนส่งเขากลับไปครั้งนั้นบอกว่าไม่อาจลงเขาได้ เมื่อยังมาไม่ถึงเวลาตลอดหลายปีมานี้ จึงไม่ได้กลับมาเลยสักครั้งเช่นกัน พวกเขาย่อมรู้สึกคิดถึงมาก ซูซีฟังดังนั้นแล้วมีสีหน้าครุ่นคิดนางกล่าวว่า ใช่ไม่ได้พบเย่เอ๋อมาหลายปีมากแล้ว แต่ทำอะไรไม่ได้ขอเพียงผ่านไปอีกสัก2-3 ปี พอเขาลงเขามาก็กลับมาหาพวกเราได้เอง หลังจากเกิดเรื่องพวกนั้นในปีนั้นตอนนี้ขอเพียงบุตรชายนางมีชีวิตอยู่ต่อให้ไม่ได้พบกันก็ไม่เป็นไร อีกด้านหนึ่ง เฟิงเซียวที่เพิ่งรำมวยเสร็จเดินเข้ามาในลานเรียกขึ้นเสียงหนึ่งหวันรงซั่งกวนหวันหลงเดินออกมามองเฟิงเซียวมีอะไรหรือ เมื่อครู่นี้ข้าพบฮุยหลางบอกว่าโมเจอให้เขาส่งชุดแต่งงานมาให้เซียวจิว อีกเดี๋ยวจะไปดูที่เรือนของเซียวจิวทีว่ามีตรงไหนต้องปรับแก้หรือไม่เฟิงเซียวพูดพลางนั่งลงข้างๆโต๊ะเทน้ำให้ตนเองดื่มจอกหนึ่งซั่งกวนหวันหลงฟังแล้วยิ้มอย่างอ่อนโยนได้ข้ารู้แล้ว นางนำเสื้อผ้าชุดหนึ่งมาให้เฟิงเซียวให้คนเตรียมน้ำให้ท่านแล้ว ท่านเพิ่งรำมวยกลับมา มีแต่เหงื่อไปทั้งตัวไปอาบน้ำหน่อยเถอะข้าจะวางเสื้อผ้าไว้ท่านตรงนี้ เห็นนางยุ่งอยู่ตรงนั้นเฟิงเซียวหัวเราะเสียงดัง ของพวกนี้ให้ข้ารับใช้จัดการก็ได้แล้ว เจ้าไม่ต้องทำเองหรอกจริงสิ เจ้ากินข้าวเช้าแล้วหรือยัง ยังเลย รอท่านกลับมากินด้วยกัน ซั่งกวนหวันหลงกล่าวจากนั้นเดินออกไปข้างนอกเพื่อสั่งให้สาวใช้ไปเตรียมอาหารเช้า ข้าพูดหลายรอบแล้วว่าไม่ต้องรอข้า เจ้าหิวกินก่อนได้เลยเฟิงเซียวว่า พร้อมกันนั้นก็เดินไปทางห้องน้ำพลางพูดขึ้นอีก ข้าจะไปอาบน้ำหน่อยอีกเดี๋ยวจะมากินข้าวกับเจ้า ได้ซั่งกวนหวันหลงตอบเสียงหวานจากนั้น ถามอีกว่าต้องให้ข้าช่วยท่านถูหลังหรือไม่ ไม่ต้องหรอกข้าจัดการเอง เสื้อผ้าของเจ้าจะได้ไม่ต้องเปียกด้วย เฟิงเซียวกล่าวให้นางออกไปก่อน ซั่งกวนหวันหลงเห็นอย่างนั้นจึงออกมานั่งในลาน คิดว่ากินข้าวเช้าแล้วจะไปดูที่เรือนของบุตรีว่าต้องเตรียมอะไรหรือไม่ อีกด้านหนึ่งเฟิงจิ๋วล้างหน้าล้างตาแล้วบิดขี้เกียจก่อนเดินออกมาจากห้อง มาถึงตั่งนุ่มแล้วก็นอนลงอีกครั้ง รู้สึกว่าช่วงนี้ว่างเกินไปน่าเบื่ออยู่บ้าง ตอนนี้เองเหลิงซวงเดินเข้ามาคารวะเฟิงจิ๋วหนึ่งครั้งก่อนกล่าวนายหญิงฮุยหลางมาแล้ว ตอนที่ 3474 ชุดกระจกหมื่นมายา เฟิงจิวที่นอนขี้เกียจอยู่บนตั่งนุ่มฟังแล้วตื่นเต้นขึ้นมาทันควัน หุยหลางมาแล้วหรือ เขามาอย่างไรอยู่ที่ไหน ให้เขามาเถอะ เขาบอกว่ารับคำสั่งจากเจ้าตำหนักมาเพื่อมาส่งชุดแต่งงานให้นายหญิง แต่เพราะเขามาถึงตอนเช้าจึงไม่อยากรบกวนนายหญิงตอนนี้ข้าจะไปเรียกเขาเข้ามาเจ้าค่ะ เลิงซวงเอ่ยก่อนจะถอยออกไปชุดแต่งงานหรือเฟิงจิวนอนลงบนตั่งนุ่มอีกครั้งสองมือ รองท้ายทอยมองท้องฟ้าพลางคิดว่าโม่เจอบอกว่าจะเตรียมชุดแต่งงานให้ข้าไม่รู้เหมือนกันว่าชุดแต่งงานที่เขาเตรียมให้จะเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าตอนนี้นางคาดหวังอยู่บ้างจริงๆ ไม่นานนักเลิงซวงและหุยหลางก็เดินเข้ามาด้วยกันพูดหมอหุยหลางยิ้มตายีเดินเข้ามานายท่านให้ข้ามาส่งชุดแต่งงาน พูดหมอเห็นแล้วต้องชอบแน่นอนเฟิงจิวลุกขึ้นนั่งถามว่าอยู่ที่ไหนนำออกมาให้ข้าดูหน่อยหุยหลางตอบรับเสียงหนึ่งคราวนี้จึงหยิบกล่องสี่เหลี่ยมใบใหญ่ออกมาจากในห้วงมิติ เขาหอบกล่องใบนั้นออกมาวางตรงหน้าเฟิงจิวจากนั้นกล่าวกับเลิงซวงว่าเลิงซวงเจ้าช่วยข้าเปิดกล่องที เลิงซวงก้าวไปเปิดกล่องขนาดใหญ่ออกจากนั้นถอยหลังไปยืนข้างๆสายตาทอดมองไปที่กล่องนั้นเช่นกัน แค่มองไม่อาจละสายตาไปได้แล้วเฟิงจิวมองกล่องนั้นถูกเปิดออกทันใดนั้นกระแสแสง ส่องออกมาจ้าตาทำให้ตรงหน้านางภาพเลือนไปเล็กน้อย แม้ไม่ได้ยกชุดแต่งงานขึ้นมา แต่แค่มองเช่นนี้ ก็รู้ถึงความงดงามต้องตาของชุดแต่งงานนี้แล้ว นี่เกินกว่าขอบเขตของชุดแต่งงานแล้วเรียกได้ว่าเป็นอภรณ์เซียนที่งดงามพร่างพราว สีแดงเจิดจ้าและสีทองของความสูงส่งขับเน้นกันและกัน งดงามเสียจนไม่อาจละสายตาได้เวหลังเห็นความประหลาดใจในแววตาเฟิ่งจิวรวมถึงความปิติบนใบหน้านางรอยยิ้มบนนั้นลึกล้ำขึ้นอีกหลายส่วน เขาพลันลำพองใจเตรียมจะเอ่ยวาจาทว่ากลับได้ยินเสียงของซั่งกวนมันหลงดังมาจากข้างหลังเสียก่อนเซียวจิว ข้าได้ยินว่าโม่เจ๋อให้หวยหลางส่งชุดแต่งงานมาให้เจ้า เป็นชุดแต่งงานแบบไหนกันซั่งกวนมาหลงมีสาวใช้สองคนติดตามมาด้วยกำลังเดินเข้ามาอย่างช้าๆหูยิน หุยหลางกับเหลิงซวงเห็นนางแล้วก็รีบคารวะทักทายเสียงหนึ่งซั่งกวนมาหลงบอกให้ทั้งสองคนไม่ต้องมากพิธี ก่อนเดินไปข้างหน้าท่านแม่เฟิ่งจิวลุกขึ้นยืน เดินเข้าไปจูงมือนางยิ้มพลางกล่าวว่าท่านแม่มาได้เวลาพอดีหุยหลางเพิ่งนำชุดแต่งงานมาให้ข้ากำลังเปิดดูยังไม่ได้หยิบออกมาเลยซั่งกวนมาลงมองชุดแต่งงานเจิดจ้าในกล่องใบนั้น รอยยิ้มบนใบหน้าฉายชัดออกมา แค่มองเช่นนี้รู้สึกว่างดงามเป็นอย่างยิ่งแล้ว ชุดแต่งงานนี้น่าจะไม่ใช่ของธรรมดาลำบากเขาแล้วด้วยระยะเวลาสั้นๆเช่นนี้กลับหาชุดแต่งงานเช่นนี้ให้เจ้าได้หุยลางฟังแล้วพยักหน้าหูยินตาดีนักนี่ไม่ใช่ชุดแต่งงานธรรมดาจริงๆ เขายิ้มแย้ม พลางมองพวกนางชุดแต่งงานนี้ชื่อว่าชุดกระจกหมื่นมายา ไม่ใช่แค่ชุดแต่งงานยังเป็นชุดป้องกันภัยระดับเซียน อีกทั้งเป็นสีสันได้มากมายตามใจนึก ด้ายสีทองบนนั้นคือเส้นด้ายเพลิงทองที่นายท่านตั้งใจหามา แข็งแกร่งหาได้เปรียบ ดาบและกระบี่ฟันไม่เข้า ว่ากันว่าเมื่อสวมใส่แล้วจะสบายพอๆกับปีกจักจั่นไม่รู้สึกถึงน้ำหนักของเสื้อผ้าโดยสิ้นเชิง ยิ่งเขาพูดก็ยิ่งตื่นเต้นพูดหมอ ท่านอยากลองสวมดูหรือไม่ เมื่อสวมชุดกระจกหมื่นมายาแล้วจะรู้สึกแตกต่างออกไป มีหูยินอยู่ที่นี่ด้วยพอดี ให้นางช่วยดูอีกแรงก็ดีเหมือนกัน สังกวนวันลงฟังแล้วพยักหน้าเช่นกัน กล่าวกับเฟิ่งจิวว่า อืม ลองสวมดูก่อนเถอะ